สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม อยู่กับช่อง ISLA SORNA channel วันนี้เรามาอยู่ในเกม Jurassic World The Game นะครับ วันนี้เรามาทำอะไร วันนี้เราจะมาเล่นเจ้าสิ่งนี้กันนะครับ ผมจะมาเอาเจ้าตัว Major มาจังกาซอรัสจาก Jurassic World Chaos Theory ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า Let's go รอบแรกผมใช้ไดโนเสาร์สามตัวนี้ ก็คือเดโลโฟซอรัสหนึ่งตัว แล้วก็ Major หนึ่งตัว แล้วก็เทอราโนดอนอีกหนึ่งตัว รอบที่สองผมจะใช้สามตัวนี้ ก็คือสกอร์เปียนเล็กหนึ่งตัว แล้วก็ Major หนึ่งตัว แล้วก็ ตัวนี้หนึ่งตัว ตาที่สามผมจะใช้สามตัวนี้ ก็คือ ตัวน้ำตัวนี้หนึ่งตัว แล้วก็ บัมปี้หนึ่งตัว แล้วก็ major หนึ่งตัว ตาที่สี่ ผมจะใช้สามตัวนี้ ก็คือ เดลโฟซอรัสหนึ่งตัว แล้วก็เมเกอร์แล้วก็แล้วก็ major หนึ่งตัว แล้วก็สเตโกเซราทอปหนึ่งตัว รอบสุดท้าย ผมจะใช้ สาม ตัวนี้ ก็คือสกอร์เปียนเล็กหนึ่งตัว แล้วก็ major และตัวสุดท้ายก็ ตัวนี้ สกอร์เปียนเล็กตัวเดียวเอาอยู่ ในที่สุดก็ได้เจ้า major อีกตัวแล้ว ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า บาย กดติดตามถึงสี่พันซับ